저희 김밥 세 줄하고요. 떡볶이 하나 주시겠어요?
김밥은 클래식으로 드리면 될까요?
네.
네. 포장할 때 하나씩 할까요? 아니면은 두 개 하나 이렇게 포장해드릴까요?
아, 하나씩. 아, 두 개 하나 했습니다.
네. 클래식 김밥 세 개고 떡볶이 하나요? 네. 잠시만 기다리세요.
네.
안녕하세요 สวัสดีค่ะ ตาลกลับมาตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคนนะคะ ที่บอกว่าจะพาทุกคนมาดูร้านขาย tteokbokki ค่ะ ร้านนี้จะอยู่แถวใกล้ๆบ้านโอปป้านะคะ ซึ่งออมม่าของโอปป้าเป็นคนแนะนำมาเองเลยค่ะ ว่าร้านเนี้ยอร่อย นอกจาก tteokbokki แล้วนะคะ เราก็ซื้อคิมบับมาด้วยค่ะ เพราะโอปป้าบอกว่าชาวเกาหลีอ่ะเขาจะทานคิมบับคู่กับ tteokbokki ค่ะ ส่วนผักที่อยู่ในถ้วยนี้นะคะ เป็นมูลกิมจิค่ะ ออมม่าทำเองกับมือเลยนะคะ อร่อยมากๆ พอทานข้าวเสร็จก็ทานยาตามไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยาแก้ไอลดไข้นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ